สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการติดตั้ง wall sticker นะคะ เพื่อป้องกันความเสียหายกับตัว wall sticker Sticker จะมาในบรรจุภัณฑ์แบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าข้างในมีอะไรบ้าง สิ่งแรกก็คือเป็นวิธีการติดตั้งมาในรูปแบบของกระดาษค่ะ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัว wall sticker ค่ะ เวลาแกะออกมานะคะ มันจะม้วน ให้เราแกะออกมา หลังจากนั้นให้ม้วนกลับอีกด้านหนึ่ง เพื่อให้ตัวสติกเกอร์มันคืนรูปนะคะ เสร็จแล้วให้ใช้การ์ด รีดไปที่ตัวสติกเกอร์ค่ะ เพื่อให้สติกเกอร์มันติดกับเทปลอกนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาหาทำเลที่ติดตั้งกันนะคะ เมื่อเราได้ที่ที่พอใจแล้วก็ตำแหน่งที่พอใจแล้ว เราก็เตรียมการติดตั้ง ก่อนอื่นเราต้องเตรียมอุปกรณ์การติดตั้งก็ได้แก่อาจจะเป็นเทปสติกเกอร์ชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ mark ตำแหน่ง อันต่อไปก็จะเป็นเทปย่นนะคะ เอาไว้ยึด ค่ะ ต่อไปเราก็เริ่มติดตั้งกันเลยนะคะ เราได้ระดับที่พอใจแล้ว เสร็จแล้วให้ใช้เทปย่นค่ะ ยึดตัวสติกเกอร์ไว้ สองด้านนะคะ เนื่องจาก wall sticker ชุดนี้มีระดับเส้นที่สามารถอ้างอิงได้ เราอาจจะใช้วิธีใช้เทป mark ติดนะคะ เราเริ่มตัด ริมสุด เพื่อ mark ตำแหน่งได้ ทั้งสองด้านค่ะ โอเคค่ะ ให้มันตรงนะคะ แล้วก็ใช้เทป mark ที่เตรียมไว้ ติด ทั้งสองด้านค่ะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งถ้าหากไม่มีระยะที่สามารถอ้างอิงได้ อาจใช้เป็นเทปย่นนะคะ แปะไว้สองข้าง เนี่ยค่ะ หลังจากนั้นให้ใช้คัตเตอร์กรีดออก ทั้งสองข้างค่ะ แล้วก็ดึงตัว wall sticker ออกมา ค่ะ ทีนี้มาถึงการลอกตัวสติกเกอร์นะคะ ก็ ก่อนอื่นจะต้องใช้การ์ดกดตัวสติกเกอร์ลงไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้สติกเกอร์มันติดกับเทปลอกนะคะ เมื่อเรามั่นใจว่ามันติดหมดเรียบร้อยแล้ว ให้คว่ำตัวสติกเกอร์ลงค่ะ หลังจากนั้นก็ค่อยๆลอก ในกรณีที่ทำงานคนเดียวนะคะ แนะนำให้ ใช้สติกเกอร์ แปะไว้กับพื้น อย่างนี้ เสร็จแล้วค่อยๆลอกออกมา แล้วถ้า สติกเกอร์มันไม่ติดกับเทปลอกนะคะ ให้กดมันลงไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วค่อยดึงมันออก เนี่ยค่ะ ค่อยๆทำค่ะ ใช้เทปยึดอีกข้างหนึ่ง เสร็จแล้วค่อยๆลอกออก ต้องใจเย็นๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เมื่อลอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็ นำสติกเกอร์มาเล็งไว้ตรง mark ที่เราทำไว้2จุด แนะนำควรให้มีคนมาช่วยจับจะดีที่สุด ค่อยๆกดลงไป เสร็จแล้ว ค่อยๆปล่อยนะคะ ตัวเทปย่น2จุดเนี้ยค่ะ มันจะตรงกัน คิดว่าได้ตำแหน่งแล้วนะคะ ให้ใช้ การ์ดกดลงไปค่ะ ค่อยหล่น ค่อยๆรีดมันลงมานะคะ หลังจากนั้น เราก็แกะเทปลอกออก เสร็จแล้วตรวจสอบความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งค่ะ เย้ เสร็จแล้วค่ะ